สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ Rujilek Naka ฝากมาแนวทางสิบหน่วยบน ฝากมาหกเจ็ดนะท่านหกเจ็ดฝากมาสองตัว เป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมากเลย อดีตที่แล้วก็ฝากมาสองสามก็ผ่านสองแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ครับท่าน ฝากมาวิ่งบนล่าง ฝากมาสองตัว เจ้านี้ก็ฝากมาสามสี่ สามสี่ ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางบนล่างก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาครับเจ้านี้สิบหน่วยบนคนโคราชเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ้าคนโคราชก็ฝากมาสี่ตัวอีกหนึ่งชุด เป็นแนวทางสิบหน่วยบน อดีตที่แล้วก็หลุดนะ อดีตที่แล้วก็หลุด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสองต่อไป เจ้านี้ครบสามตัวบน อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตก่อนก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมาหกตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านนะแปดหนึ่งสองต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางน้อย ฝากมาหน่วยสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้านะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดตัว ฝากมาแปดตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับ เป็นแนวทาง สิบ ฝากมาห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นแนวทางสิบ บนคงที่ ฝากมา เจ็ดตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ชนะพล ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะเป็นแนวทางเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านแปดผ่านสอง ผ่านสองตัว แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวได้ไปดู หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ชนะผลนะเจ้านี้นะ ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้สวย ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ อดีตเก่าที่แล้วก็ผ่านหนึ่งสอง หนึ่งสอง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวใดเดี๋ยวเราไปชมกันเลยก็ ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมา คู่สองหก สองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด ฝากมาหกคู่ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะอดีต ที่แล้วศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด สรุปแล้วผ่านแปดนะ ผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ครับไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมา เจ็ดตัวเป็นแนวทางหลักร้อยนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมา อดีตเก่าที่แล้วนะ สิบคู่คี่ อดีตที่แล้วก็เป็นคี่ก็พันหนึ่งนะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าก็พันหนึ่งสิบบน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวได้เอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นคู่ ฝากมาเป็นคู่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ฝากมาห้าตัวเป็นคู่ สิบบน ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ แต้ม สิบหน่วยบน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเต็มสาม เต็มหกเต็มเจ็ด เต็มแปดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มสอง เต็มสามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง แนวทางใหม่นี้ครับก็ ใบนี้ครับท่านก็เป็นแนวทางใหม่นะ ก็ฝากมาคู่สองตัว สองตัวบนนะ โดยแต้มนะโดยแต้ม หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกหก เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า ก็ฝากมารวม สิบสี่คู่ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ สิบหน่วยบนสามตัว ฝากมาแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน เด่นบนสอง ฝากมาแปดเก้า ศูนย์สาม แปดเก้าศูนย์สาม อดีตที่แล้วก็ฝากมาหกเจ็ดแปดหนึ่งก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์สาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย